สวัสดีครับจากช่องpaveenaค้าวัวนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับวัวชุดนี้นะครับ10ตัวนะครับผม ส่งลูกค้านะครับศรีสะเกษนะครับ สเปคขุนนะครับ ราคานะครับ 20,000 นิดเดียวนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งตัวเล็กกว่าเขานะครับนะจะเป็นตัวนั้นนะครับ ตัวเทาๆนะครับ ตัวนั้นราคาไม่ถึง 20,000 นะครับเราจะส่ง ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ เพราะมันจะเล็กกว่าเขานะครับพอดีว่า เราซื้อมาวัวมา10ตัวครบแล้วนะครับแต่เกิดปัญหาคือ วัวขึ้นกันนะครับ แล้วขาหักเนื่องจากว่าคอกเราอ่ะ มันเป็นพื้นปูนแล้วพอดีว่าแม่ นะครับ ขุดขี้วัวออกนะครับเสร็จแล้วมันเป็นปูนแล้วเวลามันขึ้นมันลื่นนะครับ มันก็เป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนต้องเจอนะครับ เราก็เจอบ่อยนะครับ เราก็เลยซื้ออีกตัวหนึ่งมาแทนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ชุดนี้10ตัวนะครับสเปคขุนนะครับ หูสั้นหน้าแก่นะครับดู เฮ้ย วัวชุดนี้เป็นขุนอาหารข้นนะครับเฮ้ย วัวทีนี้ถ้าเราพูดกันนะครับวัวชุดนี้นะครับ 20,000 ต้นนะครับมีนะครับ300ปลาย400นะครับ ปลายทางออกนะครับ300ปลาย400แน่นอนนะครับนี่ดูนะครับ แก่นะครับ จะมีตัวนั้นเล็กนะครับคือราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะมีตัวเล็กตัวโตนะครับคือตัวเล็กเราส่งอีกราคาหนึ่งนะครับนี่ตัวเล็กนะครับ ก็จะครบ10ตัวแต่อีกราคาหนึ่ง ตัวมันก็ใหญ่แต่มันเป็นวัวขาสั้นนะครับมันจะมองดูตัวเล็กนะครับ วัวหน้าหนาวนะครับมันจะเป็นขนฟูๆนะครับมันจะมองไม่สวยนะครับ แต่คือเหมือนคนนะครับขนลุกนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นเล่บาร์มันนะครับมีตะหนอกนะครับ จะมีเชื้อเล่ปนนะครับแก่นะครับวัวตัวนี้ มีต้องมี3ปี นะครับ ดูคอ วัวเนี้ยอ้วนมาสวยมากนะครับ เขาเรียกวัว5ขานะครับคอมันจะใหญ่ มีเนื้อเยอะนับเป็นขาขา4ขาแล้วคออีกหนึ่งเป็น5มีเนื้อเยอะนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะส่งอีกราคาหนึ่งนะครับ มันไม่เล็กนะครับแต่เป็นวัวขาสั้นนะครับ พื้นหลังแผ่นหลังดีนะครับ วัวชุดนี้อายุดีทุกตัวครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับนี่นะครับ ถ้าใครนะครับต้องการนะครับวัวสเปคขุนนะครับราคา 20,000 นิดเดียวนะครับ ปลายทางวัวชุดนี้นะครับมี300ปลาย400แน่นอนนะครับเนี่ยอย่างนี้400การันตีนะ400แน่นอนนะครับขุนยังไงก็ได้400ขุนไม่เป็นยังไงก็ได้400นะครับขอให้กินอาหารอย่างเดียว อย่าใส่ใจแต่ไม่ใส่อาหารนะครับให้ใส่อาหารด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ ว่าผมเคยขายลูกค้านะครับตอนวัวแพงนะ เล็กกว่านี้นะครับ 23,500 นะครับลูกค้าคุณได้390นะครับ ชุดนั้น ตอนวัวแพงนะ นี่วัวถูกนะครับราคา 20,000 นิดเดียวนะครับ ยังไงก็ได้400นะครับนี่อย่างนี้ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยต้องมี 24,000 25,000 นะครับ แต่ตอนนี้ขายตามสภาพนะครับถูกขายตามถูกนะครับ ตอนนี้วัวถูกก็ต้องขายตามถูกนะครับ นี่นะครับ วัวอย่างนี้ยังไงก็400นะครับ เผลอๆกว่าด้วยนะผมว่า ดูครับ ข้อมันจะดูแห้งๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี่ครับผมไม่ค่อยได้ซื้อวัวเข้าเนื่องจากยุ่งเรื่องบ้านนะครับพูลวิลล่านะครับของ paveena นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆนะครับไม่ค่อยมีเวลา เพิ่งจะได้เริ่มซื้อเต็มที่เต็มตัวก็ตอนนี้ครับบ้านก็เริ่มเปิดจองแล้วนะครับใครสนใจบ้านพักนะครับ เพชรบุรี ชะอำหัวหินนะครับ บ้านเรายินดีต้อนรับนะครับบ้านสวยมากนะครับตรงปกนะครับผม บ้านเราตรงปกนะเราแต่งเองด้วย ออปชั่นตกแต่งบ้านบ้านเรามีครบทุกอย่างนะครับ อ่างกุชชี่ก็มีนะครับ ปกติถ้าไปเช่า จะได้ลงอ่างกุชชี่เนี่ยต้องไปเช่าโรงแรมระดับ5ดาวนะครับบ้านเรานะครับไม่ต้องระดับ5ดาวก็ได้ลงอ่างกุชชี่นะครับ อ่างก็ 25,000 30,000 นะครับ รวมค่าติดตั้งเกือบ 40,000 กว่านะครับเฉพาะอ่างนะ เนี่ยติดผอมหน่อยครับวัวขาดน้ำเลี้ยงครับ แต่หน้าตาดีสดใสตาสดใส วัวถ้าผอมแล้วหน้าหมองๆนะครับตาหมองๆเนี่ยผมจะไม่ซื้อนะเพราะว่าวัวเนี้ยนะเหมือนวัวมันเป็นภายในเป็นโรค คือถ้าผอมแล้ว สายตาวัวมันจะหมองๆนะครับ ผมจะไม่ซื้อเพราะวัวงั้น <coughs> ขุนแล้วจะไม่ขึ้น แต่ผอมแต่ว่า หน้าสดหน้าตาสดใสตาไม่หมองนะครับผมซื้อนะครับ เนี่ยครับ ตัวผอมเนี่ยถ้ากินเก่งนะผมว่าต้องมี400กว่าแน่ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่เขาเดี๋ยวให้ตอนอ้วนนะผมชอบมากเลยวัวตัวนี้ ตอนอ้วนมันจะสวยมากเลย วัวชุดนี้10ตัวนะครับลูกค้าสั่ง ปลายทางศรีสะเกษนะครับ ขุนขายเขียงอีสานนะครับ วัวชุดเนี้ยถ้า อ่าน380นะ ปลายทางนะ กิน10,000ขายโล90ยังไงก็เหลือ แน่ๆตัว 2,000 พูดเลยนี่ แต่380คิดต่ำๆยังไงก็เกิน380เนี่ยครับ เนี่ย วัว10ตัวเนี่ยวัว400กว่าก็7ตัวไปละมีตัวเลข3ตัวเอง อันนี้มันจะย่อมหน่อยแต่ว่าได้แก่ นี่ก็ต้อง300ปลาย นี่ก็ต้อง300ปลายนะ ดูนะครับ เฮ้ย แผงเหล็กสูง150วัวนี้ต้องมี125บวกแหละ เฮ้ย เนี่ยไข่แดงไง เฮ้ย เนี่ยตัวดำเนี่ย ตัวดำนี่แต่ก่อนนะ วัวเนี่ย23เนี่ย ต้องไปซื้อ ต้องซื้อเขานะ 23,000เนี่ยถ้าเขาร้อง24 25เนี่ย ในตลาดไม่มีวัวนี้ต้องร้อง25 23เนี่ยต้องซื้อแหละ แต่ตอนนี้ไม่ถึงนะครับส่งก็ยังไม่ถึง23เลยครับวัวนี้ ถ้าใครต้องการนะครับวัว20,000ต้นนะครับ นี่เลยนะครับบอกว่าสเปคขุนนะครับแต่ว่าประมาณนี้ วัวนี้ถ้าไม่ขุนเนี่ยพูดถึงว่าเอาไปปล่อยลวดก็ได้นะถ้าใครมีพื้นที่นะ เนี่ยเพราะว่ามันติดผอมๆเนี่ยวัวชุดเนี้ยถ้าปล่อยลวดติดเนี่ย ต้องขาย20,000กลางๆ 25,000 26,000ติดเนื้อมาเนี่ยวัวชุดเนี้ย มันจะมีเล็กอยู่ตัวนี้ แต่ส่งอีกราคาหนึ่งนะ วัวตัวนี้เล็กนะ เล็กกว่าพวกนะแต่ส่งอีกราคาหนึ่ง แต่ถามว่าตัวมันเล็กไหมตัวมันไม่เล็กแต่มันเป็นวัวขาสั้นนะครับ เป็นวัวขาสั้นเป็นบาร์มันสายเก่านะครับเป็นขาสั้นเป็นบาร์มัน อายุก็ดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยติดเนื้อมาเนี่ย มันไม่เล็กนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับ10ตัวนะครับ งั้นนะครับฝากช่องนะครับ paveena ค้าวัวด้วยนะครับเพจ Facebook paveena ค้าวัวนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจวัวขุน วัวกลางน้ำนะครับหรือเอาไปปล่อยลวดนะครับ จะเล็กจะใหญ่นะครับ สนใจนะครับติดต่อเราได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย